กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการ True Insider Weekend และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะฮะอาจารย์สาวสวยเบเบ้ธัญชนกฤทธินาคาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมีอาจารย์แบบนี้นักเรียนคงตั้งใจเรียนกันน่าดูเลยใช่ไหม
โอ้โห ใช่ค่ะท่องเต็มเลย
จริงๆไหมที่ที่คลาสเป็นไงมั่ง
ตั้งใจค่ะเด็กเด็กเด็กเรียบร้อยค่อนข้างเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเพราะดุหรือว่าอะไรป่ะฮะ
ไม่ดุเพราะว่าเนื่องจากว่าเด็กเขาโอเคอ่ะคือไม่คุยไม่มีการเล่นไม่มีการเสียงดังเลย
เหรอ
คือตั้งใจเรียนมองสไลด์แล้วก็แบบคิดตามตอบได้อะไรเงี้ยคือเด็กค่อน
อื
เคลิ้มหรือเปล่าคะ
ข้างดี
ม
อาจารย์ค่ะ แบบโอ้พูดไม่ออกไง
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้เดี๋ยวก่อนก่อนย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์นะครับขอย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในวงการบันเทิงเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ น่าจะประมาณสิบสามค่ะ
อู้
สิบสาม สิบสอง สิบสามอะไรเงี้ย
อู้นานแล้วดิ
มอต้น
ใช่
เด็กอยู่เลย
อื
ใช่
ทำอะไรบ้างคะในวงการค่ะมีอะไรบ้าง
มอืม
วงการนี้ทำแทบทุกอย่างแล้วค่ะ ก็เริ่มเริ่มจากถ่ายโฆษณาก่อน ก็คือ casting เยอะมาก ตอนนั้นก็คือว่า คือตอนนั้นอายุสิบสามแล้ว แต่ว่าตัวเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องไป cast กับเด็กแบบอายุยังไม่ถึงสิบขวบอะไรเงี้ย ต้องไปแข่งกับเขาในงานขนมงานเด็ก ซึ่งเราก็แบบสู้ไม่ค่อยได้ แล้วก็รู้สึกท้อ แต่พอแบบเออ พอลองตั้งใจดูจริงๆ แล้วก็ได้ได้เป็นงานแรกมา หลังจากนั้นก็เริ่มมีถ่ายนิตยสารวัยรุ่นนะคะ
อืม
ที่ที่คนเริ่มรู้จักกัน
แต่ตัวเล็กมากเนี่ยดูดิขานิดเดียวเองอ่ะ
<laughs> เหมือนเดิม
รู้จักตั้งแต่เด็ก
อืม
พอหันไปมองน้องเออเป็นอาจารย์แล้ว
ใช่
คือแบบตกใจนิดนึงอะค่ะโตโตเป็นสาวแล้ว
ใช่ ลองลองมาหมดแล้วตั้งแต่
ค่ะ
งานในวงการบันเทิงทุกอย่างนะครับจนถึงเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยชอบงานไหนมากที่สุดครับ
ค่ะ จริงๆก็ก็ชอบหมดอะนะคะ เพราะว่าอย่างในแยกเป็นงานในวงการเป็นธุรกิจแล้วก็เรื่องการเป็นอาจารย์
อืม
งานในวงการนี่คือมันทำมาตลอดทำให้รู้สึกว่ามันชินแล้วก็เป็นตัวเรา
อืม
ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการที่ได้ได้ทำงานในวงการนะคะ ส่วนงานอาจารย์เนี่ยก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ น้อยคนที่จะได้ลอง แล้วก็รู้สึกว่าน่าทำอะค่ะแล้วก็ท้าทายดี
อืม
รวมถึงว่าเราก็ชอบเรียนหนังสือด้วย เรียนมาตั้งเยอะ แล้วก็ทำคะแนนก็ดี จบมาก็เกรดดี แต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปทำงานแบบในสายงานของเรา อย่างเช่น ไม่ได้ไปทำงานที่บริษัทนู่นนี่ที่ที่เราที่คนอื่นเขาทำกันนะคะ เพราะด้วยเวลาที่เราทำงานในวงการด้วย
ครับ
ก็คิดว่าเป็นอาจารย์มันก็เลยเป็นการทบทวนความรู้ไปด้วย แล้วก็ได้ให้ความรู้กับเด็กๆด้วยอะค่ะ
อื ม
มีข่าวนะคะว่า
อืม
อือฮึ
น้องเบเบ้เนี่ย เข้า คือรับรับเป็นอาจารย์นะคะรับทำงานที่จะเป็นเป็นอาจารย์เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่มีงานในวงการ
ค่ะ
อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
โอ้โห
ในวงการมีตลอด
เออก็มีอยู่เรื่อยๆอ่ะ
คือใช่
ใช่ชอบมี
มีมีตลอด
ชอบมีข่าวอย่างนี้เลยเนาะ
เมาไปเรื่อยอะคนเราอะนะจริง
คนเราก็อยากจะไปทำงานอื่นๆบ้างเนาะ
ใช่ ให้มันหลากหลาย อย่างธุรกิจเราก็อยากทำ เพราะเราก็เรียนบริหารธุรกิจมา มันก็คือด้วยเวลาเรามีจำกัด แต่อยากทำหลายอย่าง เราก็เลยต้องแบ่งแบ่งเวลาไปอะค่ะอืม
ๆอืม ครับ
อืม
ตอนนี้มีปัญหาไหมเวลาสอนเนี่ยถามจริงๆมีนักเรียนมีนักศึกษามาจีบบ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยมีอะเพราะว่า ถ้าถ้าเกิดเป็นเป็นนักเรียนไทยเองเขาก็รู้ว่าอาจารย์ก็เป็นเป็น เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็รวมถึงอายุมันก็ต่างกันด้วย แล้วก็แต่ถ้าเกิดจะมีแบบมาแนวแนวจีบจีบชื่นชอบมาชวนคุยที่กล้ากล้ากล้าเข้าหาเราหน่อยส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
อืม อ๋
อะค่ะแล้วรู้สึกยังไงคะ
ใช่เป็นนักเรียนต่างชาติ
อ
<laughs> ก็รู้สึกว่าไม่ได้นะคะ
ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลไป
ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลไปใช่ก็แบบสมมุติถ้าเกิดว่าจะนัดเจอที่อื่นแล้วก็เออมาหาที่คลาสหรือกันเพราะยังไงก็แบบเราก็เป็นอาจารย์อะเนาะ
ครับ มันไม่เหมาะสมมันอาจจะมีกติกาอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ
อันไหนใช่อันไหนเหนื่อยกว่าคะการที่เป็นอาจารย์หรือว่าการทำงานในการเอ่อบันเทิงอะค่ะ
ควบคุมอยู่
อาจารย์อยู่แล้วค่ะ เพราะเป็นอาชีพใหม่
เหรอ
แล้วก็เหมือนเริ่มต้นเทอมแรกเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่หมดเลย การเตรียมสอน การทำแบบแบบเรียนอะไรต่างๆ เนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
ครับ
เป็นเทอมแรกค่ะ ก็จะเหนื่อยสักหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเทอมต่อๆไปก็มันก็เป็นการซ้ำเหมือนเดิมอะค่ะ
อืม อาจารย์ที่เชิญชวนเราไปสอนเนี่ยเขาเห็นอะไรในตัวเราฮะเขาถึงได้เอ้ยเบเบ้เนี่ยสอนได้
ค่ะ
อืม
มาสอนเถอะได้เคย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 คุยกันไหม
ก็อาจารย์ที่ชวนเรามาสอนนะคะเป็นเป็นอาจารย์ที่สอนตอนสมัยที่หนูเรียนตรีอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นตอนที่เราเรียนเนี่ยมันมีการ
อ๋อ
present หน้าห้องเหมือนเป็นการสรุปแต่ละ
อืม
chapter ไป present หน้าห้องมันก็เหมือนการสอนไปด้วยก็คงชอบที่แบบเรา present แล้วมีคนฟัง present แล้วมันรวบรวมเนื้อหาได้ดี
น่าฟัง
มีการยกตัวอย่างอะไรเข้าใจง่ายค่ะก็เลยตอนแรกเนี่ยก็คือชวนให้มาเป็น
อืม
guest speaker ก่อนแบบว่ามาพูดให้บรรยายให้นักเรียนฟังสักประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ครับ
ซึ่งเราก็ยังไม่มีเวลาก็ยังจัดเวลาไม่ลงตัวจนในที่สุดบอกอาจารย์แล้วโอเคอาจารย์หนูเริ่มมีเวลาแล้วเขาบอกเออถ้าเกิดมีเวลางั้นมาลงสอนเลยดีไหมอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
วิชาอะไรคะสอนวิชาอะไรเอ่ย
ลองดู Marketing ค่ะ Principles of Marketing ค่ะ
Marketing Principles of Marketing นะคะมหาลัยอะไรคะ
อัสสัมชัญค่ะ เอแบค
อื
อืมไปเรียนไหมกลับไปเรียน
ม หืม สอนลูกครับตอนนี้เรียนลูกแล้วดูลูกเรียนหนังสือดีกว่าวันหนึ่งเนี่ยสอนกี่ชั่วโมงเห็นบอกว่าสอนอาทิตย์ละวันหกชั่วโมงเลย
หกค่ะ ใช่หกชั่วโมงก็คือตั้งแต่คลาสแรกของมหาลัยจนถึงสุดท้ายเลยเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่ง
อืม เออก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อืม ใช่แล้ววันแรกรู้สึกยังไงคะตื่นเต้นไหม
อืม
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตรงที่ว่าก็ด้วยความที่เราก็ไม่ได้เรียนทางด้านการสอนมานะคะ
ครับ
อ๋อไม่ได้จบด้านนี้มาเนอะ
ใช่ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้น
อ๋อจะเป็นครูมันต้องเรียนด้านการสอนด้วย
ควรจะ
หมายถึงว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นคุณครูที่เป็นมัธยมอะไรอย่างนี้
จริง
อ๋อ
คิดอันนี้คิดนะคิดเอง
อ่าฮะอ่า
ว่าน่าจะมีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาจารย์ที่เป็นพิเศษเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยก็ไม่จำเป็นแต่แค่ถ้าเกิดสอนตรีก็ควรจะจบโท
ครับ อืมอืม
ๆอืมตอนนี้ทางมหาลัยเขาจะเพิ่มวันไหมคะหรือ
<laughs> อันนี้คือแล้วแต่เราเลยถ้าเกิดว่าเราสามารถมีเวลาได้เราก็จะเพิ่มแต่ด้วยความที่แบบทำหลายอย่างมาก
ยังสะยัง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 อยากจะรับงานในวงการบันเทิงอยู่
<laughs> รับค่ะใช่ใช่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างป่ะฮะในวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็มีละครสองเรื่องค่ะละครสอง
อ๋อมันก็เต็ม
อื
เรื่องแล้วก็เป็น
แล้วล่ะก็คงจะสอน
ม
พิธีกรสองรายการค่ะ
อืมสอนมากกว่านี้คงไม่ได้แล้ว
ใช
ค่ะ
นะแล้วมีเทคนิคยังไงในการทำให้นักเรียนเนี่ยเขาเชื่อถือเราเพราะว่าเขาอาจจะเห็นเราในในละครน่ะซึ่งมันเป็นอีกบทบาทหนึ่งใช่ไหมครับไม่ใช่ครู
่ ค่ะ อือฮึ
อาจจะเป็นบทบาทที่มันดูแล้วมันเฮ้ยมันเป็นอีกคนหนึ่งเลยอ่ะไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
ค่ะ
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 ว่าอย่างนั้นเถอะแล้วทำยังไงให้เด็กเขาเชื่อล่ะ
ก็หนึ่งเลยก็คือ เราต้องนิ่งๆลงหน่อยเวลาที่เราอยู่ในคลาสนะคะคือนิ่ง
อืม อืม
ค่ะ
ลงหน่อยให้เขาฟังให้เขาตั้งใจฟัง
ครับ
ซึ่งเวลาสอนก็อาจจะต้องเสียงดัง
อืม
ให้ให้แบบว่าเขาฟังได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่เอ่อที่ เอ แบค อะค่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราก็เป็นนักเรียนทุนมาเกรดเฉลี่ยเป็นยังไง
อืม
คนเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะสงสัยในเรื่องว่า
จะสอนเขาได้ไหม
จะสามารถสอนได้ไหมอะไรเงี้ย
เขาทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรียนเก่ง
ทุกคนรู้ใช่ <laughs> อุ้ย
<laughs> จริงๆก็ได้ทุนมา
ได้ทุนใช่
ใช่ใช่ทุกคนจะค่อนข้างรู้
แล้วก็จบด้วยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะฮะปริญญาโท
สามจุดเก้าเจ็ด ค่ะ
นี่ไง
โอ้โหนี่แล้วจบที่ไหนจบ
นี่ไง
เอ แบค ด้วยใช่ไหมคะ
จบ เอแบคค่ะใช่
จบ เอ แบค นี่ยากมากนะคะขอบอกเลยนะ
มีแต่คนบอกนะ
ใช่
อืม
ทำยังไงคะให้ให้เสียงดังเพราะว่าเป็นเสียงที่แบบเสียงเล็กมากเลยอะ
เออ
จะกดเสียงทุ้มลงหน่อย
อ๋อเหรอ
พี่พุทธ
เอ
หยุดดิ
เออ
อ
อันนี้มันไม่น่าเชื่อถือมันดูตลกอ่ะ
อ้าย
เออไหนไหนไหนลองลอง sample นิดนึงได้ไหม
โอ้ยเขิน
ค่ะ
ทักทายยังไงมาถึงหน้าคลาสแล้วทักทายนักเรียนยังไง
อันนี้ดุดุดุทักทายก่อนก็ได้ค่ะ
ทักทาย
ทักทายเหรอคะ ไม่ไม่มีทักทายเลยทั้งนั้นมาถึงปุ๊บเช็คชื่อเลยโอเค start with section one two three อะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อ โอ้ยโหดอ่ะมีเช็คชื่อด้วยอ่ะ
ต้องเช็คชื่อเอแบค
ต้องเช็คชื่อสิถ้าไม่ถ้าขาดเรียนก็
เช็คชื่อ
แต่บางคลาสบางคลาสเขาก็จะปล่อยๆหน่อยใช่ป่ะมันไม่ทุกคนใช่ป่ะ
โดนหักคะแนน ไม่มีทาง
ไม่
จริงเหรอ
อาจจะ
โรงเรียนอะไรเนี่ย
โหดหรอ
ไปโรงเรียนอะไรเนี่ย
ไม่อยากไปพูดเลยเดี๋ยวอายเดี๋ยวเสียชื่อโรงเรียนเขา
ไม่ไม่ปล่อยเลยคือ attendance สำคัญที่สุดสำหรับ
เหรอ
เอ แบค ด้วยความที่เราชอบที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกดีของเรา
ครับ
โอ้ดีเลยค่ะ
เคยฝันไหมว่าเอ้ยจบไปเนี่ยอาจจะมาเป็นอาจารย์
รู้เลยว่าตอนเรียนชอบ present ชอบสอบสอบ
ผมไม่เข้าใจคนแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เอ๊ะเป็นอาจารย์สอนธุรกิจแล้วก็ไปว่ายน้ำข้ามคลองกับพระเอกลิเกเนี่ยนะมันดูไงไงไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ
ด้วยความที่เราไม่ได้มาทางนี้โดยตรงเนี่ย ถ้าเด็กไม่เข้าใจปุ๊บ เราจะรู้สึกนอยแล้ว
ขยันเนอะ
ขยันมากเวลานั่นน่ะสิ
เอาเวลามาจากไหนกันหมด อย่างนี้ก็ต้องไม่มีการคบหาดูใจกับใครเลยสิฮะก็คือทำแต่งานอย่างเดียว ครับ
คือแอนจี้ก็เห็นนะคะน้องเบเบ้ก็ active ในโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มีหลายกระแสนะคะบอกว่าทำไมเบเบ้สวยขึ้นไปทำอะไรมาไปทำศัลยกรรมหรือเปล่า
อือหือ
อันนี้จริงแค่ไหนคะหรือว่าไม่จริงแค่ไหน
หน้าไม่ทำเลยค่ะไม่ไม่มีอะไรต้องทำ
อืม
เห็นไหม
เลยอะค่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรต้องทำรู้สึกมั่นใจไม่คือเราชอบที่ อ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
บางส่วนเหมือนพ่อบางส่วนเหมือนแม่เพราะฉะนั้นคือ
อืม
อืม
เราภูมิใจที่เราแบบเป็นอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ perfect ตาสองข้างอาจจะไม่เท่ากันข้างอาจจะแบบไม่ดูสมดุลอะไรอย่างเงี้ยแต่คือด้วยความที่เราชอบที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็เลยืไม่ไม่คิดจะ
ม
จริง
ทำ
ก็ก็อันนี้จริง
ดีเลย
ใช่คือได้มองกระจกแล้วรู้สึกเอ้ยเนี่ยเหมือนแม่ตรงนี้เหมือนพ่อตรงนี้เหมือนพ่อเหมือนแม่อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกดีของเรา
ๆนะ ครับ
โอ้ดี
อืม
อืม
เลยค่ะและก็มีหลายธุรกิจนะคะที่ที่น้องเบเบ้ทำด้วย
อ๋อมีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
ใช่
อีกเหรอ
ใช่
มีอย่างอื่นด้วย
ทำอะไรฮะทำอะไรฮะ
ก็เป็นออนไลน์ค่ะธุรกิจออนไลน์ก็มีนำเข้าขนตาปลอมแล้วก็ตอนนี้ก็คงออกเป็นสกินแคร์แล้วก็อาจจะมีไลน์เป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ขยันเนอะ
ขยันมากเวลานั่นน่ะสิ
เอาเวลามาจากไหนกันหมด
ไม่มี
แล้ว ครอีกเออ อย่างนี้ก็ต้องไม่มีการคบหาดูใจกับใครเลยสิฮะก็คือทำแต่งานอย่างเดียว
ก็มีมีมีคุยคุยกันอยู่อะค่ะคุย
มีมีอ๋อ
ค่ะ
คนที่แบบสามารถช่วยให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้ได้
ครับแล้วไปเอาเวลาที่ไหนเจอกันล่ะแบบนี้แล้วก็ทำงาน
มีหนูก็ยังมีเวลาที่แบบไปเจอเพื่อนๆเวลาที่เราได้พักคือมันไม่เชิงว่าต้องทำงานตลอดเวลา
อ๋อ อืม
เพราะอย่างธุรกิจออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้ทุกที่แบบมี สามจี
อืม
มีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยคือมันมันค่อน
อืม
ทำได้ตลอด
ข้างสะดวกอะค่ะ
อ๋
อื
อืม
อ
ม
โอเค
อย่าลืมขนตาด้วยนะคะมาฝากบ้าง
เฮ้ย
เอ้ยเอาหรือเปล่า
ขอกันนี้อุดหนุนสิ
อ้าวแหมเราทำงานในวงการก็ต้องติดนิด
ยินดีมากเลยค่ะ
อ่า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 
นึงใช่ไหม โอเคแต่เวลาที่เราเตรียมงานหรือว่าเตรียมสอนเนี่ยเราใช้เวลานานขนาดไหนคะกับการเตรียม
ค่ะ ถ้าเกิดว่าถ้าพูดถึงเทอมแรกนะคะ ก็นานมากเพราะว่า text หนึ่งเนี่ย textbook อันนึงมันมันหนามาก เราก็ต้องอ่านอ่านเสร็จปุ๊บก็ต้องทำสไลด์
อืม
เพื่อที่จะสอนเด็ก แล้วก็ยกตัวอย่างอีก ก็ใช้ประมาณ สาม เดือนตอนแรกนะคะ ในการที่เตรียมเป็น template ทั้งหมด
อืม
หลังจากนั้นก็เป็น week by week อะค่ะ คือจะจะสอนวันอังคารก็
ค่ะ
ประมาณ สาม วันก่อนหน้านั้นก็หา แล้วก็เรียบเรียงให้มันดูแบบเข้าใจง่ายมากขึ้นหรืออาจจะมีโปรโมชั่นคือสอน
ครับ
marketing มีโปรโมชั่นหรือว่ามีบางสถานการณ์อะไรที่มันเข้ากับสถานการณ์ในตอนนั้น เราก็ค่อยแทรกมาให้มันอัปเดตตลอดนะคะ
อืม อืม
อืม
อืมมันก็เลย
ตอนเรียนนี่เคยคิดไหมเคยคิดเคยฝันไหมว่าเอ้ยจบไปเนี่ยอาจจะมาเป็นอาจารย์
อืมก็ไม่เชิงคิดขนาดนั้น แต่ว่ารู้เลยว่าตอนเรียนชอบ present ชอบสอบ
อืม
ชอบสอบมาก
หืม เฮ้ยเป็นคนแปลกอะ
ชอบเก็บคะแนนชอบสอบ
ผมไม่เข้าใจคนแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับผมนี่เกลียดมากเลยนะครับพอผมใกล้สอบแล้วแบบเฮ้ย อยากหายตัวได้ไงไม่รู้เฮ้ยจริงเหรอชอบสอบ
ชอบสอบค่ะ
เหรอฮะ
ใช่
เสน่ห์ของการสอนนี่คืออะไรคะ
เป็นคน
เสน่ห์ของการสอนล่ะคะก็
ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่มันเสริมในเรื่องของบุคลิกของเราด้วย แล้วก็ ถ้าเกิดพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นคนที่ดูมีความรู้
ครับ
มีสมองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมโอ้โห
ที่เราชอบตรงนี้นะตรงคือแล้วก็เราก็เรียนมาคือเรียนมาก็เยอะตั้งใจมาตั้งเยอะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะช่วยคนอื่นด้วยค่ะคือสอนให้คนอื่นด้วย
ค่ะ
แบ่งความรู้
ค่ะ
แบ่งความรู้นะ
เยี่ยมจริงๆแล้วก็ตอนนี้พูดถึงละครนิดนึง
ค่ะ
รับบทเป็นใครเป็นอะไรเรื่องอะไร
ก็จะมีเรื่องเพลงรักข้ามคลองค่ะอันนี้จะเล่นคู่กับพี่ชยามิตรชัยทางช่อง
ครับ
True for You
ครับ อื
ก็เป็นนางเอกคู่กับพี่ชยาเลย
ม ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเพลิงตะวันค่ะ อันนี้จะเป็น
ค่ะ
ทางช่องเจ็ด
อืม
ค่ะ
โอ้เอ๊ะเป็นอาจารย์สอนธุรกิจแล้วก็ไปว่ายน้ำข้ามคลองกับพระเอกลิเกเนี่ยนะมันดูไงไงไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ
จริงคือแบบด้วยตอนแรกก็เป็นห่วงเพราะว่าอย่างตอนที่ที่เริ่มสอนแรกๆเนี่ยก็จะมีละครอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
on air อยู่
ค่ะ
ครับ
เป็นตัวร้ายแล้วก็แบบกรีดกราดดูแบบ
เฮ้ย
ปัญญาอ่อนนิดหน่อย <laughs> น่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะห่วงเหมือนกันเพราะว่าบางที
ค่ะ
โอ้ถ้าเกิดให้เราแบบไปกรีดกราดอะไรเงี้ยเด็กๆดูอือตอนแรกก็เป็นห่วงแต่ด้วยความที่เขาน่าจะเข้าใจว่าเราก็ไม่ได้เป็นอาชีพอาจารย์ตั้งแต่แรกคือเป็นนักแสดงมาก่อน
แล้วถ้านักเรียนดู ครับ
แล้วก็มีเวลาก็มามาสอน
ครับ
คิดว่าเด็กสมัยนี้เขาก็แยกแยะกันได้ค่ะซึ่งก็
ค่ะ
อืม
จริงๆเด็กๆก็โอเคเลย
เขาก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้อง
ใช่ไม่ได้ติดขัดอะไร ค่ะ
อืมโอเค
และอาจารย์ที่อยู่รอบข้างเราอะคะเขาไม่พูดอะไรเหรอคะว่าเออเนี่ยเราเป็นนักแสดงแล้วไม่ควรจะมาทำวิ อาชีพแบบนี้มีไหมคะ
ด้วยความที่เราเป็นอาจารย์พิเศษด้วยค่ะพี่แองจี้
อ๋อเขาก็จะไม่
อ๋อมันก็เลย
ก็ใช่ก็คือทุกคนสนับสนุนกันมากกว่าซึ่งอาจารย์แต่ละคนก็เป็นอาจารย์ที่เคยสอนเราด้วย
มา อืม ครับ
แล้วก็เป็นเป็นคนที่คุ้นเคยกันดีในมหาลัยอะค่ะคิดว่าเป็นการช่วยๆกันเพราะว่ามันก็เป็นทางหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
department ของเราดูดีขึ้นมาด้วยค่ะมีคนพูดถึง
อืม และในอนาคตเนี่ยมีโอกาสไหมครับที่ว่าจะผันตัวมาเป็นอาจารย์เต็มตัวแล้วทิ้งงานในวงการบันเทิงไปเลย
อืมคงยากเพราะว่าอยากทำหลายอย่าง <laughs> เป็น
อืม ครับอ๋ออยากจะเรียนต่ออีกไหมเนี่ยถามจริงจะเอาด็อกเตอร์ไหม
เรียนต่อค่ะตอนแรกที่ที่จบโทมาก็ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ก็
ครับ
ตอนนั้น เรื่องนั้นอาจจะเป็นในอนาคตค่ะยังยังไม่ใช่ตอนนี้
อืม ชอบเรียนจริงๆนะ
ใช่
เออเก่งเก่งเก่งเยี่ยมเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าน่าเอาเยี่ยงอย่างอย่างยิ่ง
มากเลย กำลังแบบว่าดูตัวเองตายแล้วเรา
นะครับ เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เราน่าจะเรียนเรียนแล้วเราน่าจะชอบเนอะ
เราก็คือเราก็คือมีทำหน้าที่ของเราไงในการที่จะนำเสนอ
แต่ละคนก็จะถนัดแต่ละอย่างกันไปหนูคิดว่าใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกัน ครับผม
เคยโทษเอ่อนักเรียนไหมคะถ้านักเรียนดื้อหรือไม่ทำการบ้าน
ก็
ดุไหมคะ
ตัดคะแนนเหรอหรือไง
คือ ส่วนมากก็มันตัดสินด้วยคะแนนอยู่แล้วอะค่ะซึ่งถ้าเกิดเป็นเป็นเด็กมหาลัยเขาค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องคะแนนเหมือนกัน
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของ เอ แบค นะคะเพราะว่าคะแนนก็เป็นส่วนสำคัญเรื่องคะแนนเก็บในเรื่องของ
อืม
classwork ที่เขาต้องส่งอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเขาไม่ส่งเราก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องเป็นเกณฑ์ในการตัดสินไปซึ่งแต่ละคนเขาก็
คือมันไม่ต้องมาดุกันแบบเหมือนโรงเรียนมัธยมละ
ใช่เขามีความรับผิดชอบของเขาเอง
เหรอคะ ไม่มี cheating ไม่มีการโกงข้อสอบ <laughs> อยากรู้ไง
เฮ้ยไม่มีหรอกมั้ง
อันนี้จับไม่ได้ไงคะ
ไม่รู้ไง จำไม่ได้
อ๋อ ในฐานะที่ตัวเองเป็นครูนะครับเป็นอาจารย์เนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงคุณครูทั่วประเทศครับที่กำลังเป็นทำหน้าที่เป็นแม่พิมพ์แห่งชาติอยู่
ก็ ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นอาจารย์เต็มตัว
ครับ
แต่ตั้งแต่ที่มาสัมผัสในเรื่องของอาชีพอาจารย์เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเป็นอาชีพที่เสียสละ
ครับ
นะคะแล้วก็มีความตั้งใจจริงและต้องมีความอดทนมากๆต้องเจอกับนักเรียนหลายรูปแบบบางทีเนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้มาทางนี้โดยตรงเนี่ยถ้าเด็กไม่เข้าใจปุ๊บเราจะรู้สึกนอยแล้ว
อืม
รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมถึงไม่เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะให้เข้าใจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอาชีพอาจารย์เป็นอาชีพที่เสียสละนะคะแล้วก็อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยนึกถึงอาจารย์ที่เขาเนี่ย
ครับ
ทำงานหนักมากๆเพื่อให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ความรู้นะคะก็
อืม
รู้สึกชื่นชมในอาชีพนี้ค่ะ
ครับผมแหมเยี่ยมจริงๆนะฮะและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของรายการ True Insider Weekend กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราคนนี้นะฮะน้องเบเบ้อาจารย์คนสวยของเรานะครับหวังว่าคุณผู้ชมนะครับก็น่าจะได้รู้จักอีกแง่มุมหนึ่งนะฮะของอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอาจจะแตกต่างไปนะครับจากที่เราเคยได้สัมผัสเธอผ่านทางจอแก้วแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณเบเบ้มากที่เสียสละเวลามานั่งคุยกับเราตรงนี้นะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
และเราสามคนก็คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับ True Insider Weekend ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงมากๆก็โทรศัพท์มานะคะ คุณครู
น้องลูกหมีเนี่ยเป็นนักแสดงที่เก่งมาก
อืม
ค่ะ
สั่งน้ำตาได้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนมาไหนนี่ยังมีคนมาทักอยู่บ้างไหมคะ
เฮ้ยหน้าคุ้นๆเราเคยเจอที่ไหนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พุทธเขาเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวนี้หน้ายังเหมือนเดิม
นี่
ถ้าหายไป เจ็ดแปด ปีเนี่ยไปไปทำอะไรอะคะทำไมไม่ทำงาน
ผ่าตัดเนื้องอกในสมอง การรักษาตัวเพื่อฟื้นฟูทั้งหมดก็เป็นปีอะค่ะ มีฝึกเขียนหนังสือใหม่ ฝึกเดินใหม่
สมัยตอนทำงานค่ะเราทำงานกี่วันคะ
ค่ะ ทำทุกวันเลยอะค่ะ
ไม่เหนื่อยเหรอ?